สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านค่ะ เป็นจังไดนะคะพี่น้องคะเป็นจังไดคะเลขคำนวณยายวันเขาตรงๆเลยค่ะสามหา เลขบ่หลายโตนำค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องจำ ต้นบักพริกต้นนี้ได้บ่ค่ะต้นบักพริกต้นนี้ เพราะว่า คำนวณแล้วก็จะเอามาวางไว้ต้นบักพริกต้นนี้แล้วก็ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ งวดนี้ก็เข้าค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งยายวันได้อ่าสามกับสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาทั้งล่างทั้งบน คลิปนี้ว่ามีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้เห็นคลิปยายวันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปผู้ใด พอคลิปก็คือสิโชคดีสิหมานนำกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใด บ่โชคดีผู้ใดบ่หมานก็ตามต่อ งวดใหม่เนาะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ว่าเลขมันก็ไปตรงกับเลขอันแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะยายวันก็ ไปคว้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ เขาว่างพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะ ว่า ขึ้น ทั้งโคกทั้ง ภาคเหนือภาคใต้ก็ได้พ่อยาใส่ค่ะพี่น้องค่ะเลขมันอัน คันบ่ได้ซื้อในเว็บท่านก็สิได้หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทุนน้อยเหาะ ทุนน้อยก็ได้น้อยค่ะพี่น้องค่ะทุนหลายก็สิได้หลาย เลขบ่หลายตัวเลขคำนวณเลขวิ่งกับเขาเลขคำนวณจับตัวสองตัวเนี่ยกับเขาเด้อค่ะงวดนี้เขา เต็มเต็มเลยค่ะสามหาตรงๆเลยเลขให้ให้มาสี่หางเองค่ะพี่น้องค่ะเลขบ่หลายหางนำ ให้สามหา สามเก้า สี่หาแล้วก็สี่เก้าค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่หางเท่านั้น แล้วก็เน้นบนนำค่ะพี่น้องค่ะเน้นบนกันล่าง มาบนตรงๆเลย วันหน้าตามต่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อกดติดตามไว้เลยค่ะกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวยายวันจะเอามาลงให้ ขอพักผ่อนก่อนค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคำนวณให้เลขเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาเลขวิ่งมาลงให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าตลอดทั้งปี ถ้าสิลดก็ลดแค่งวดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็เข้าเดินดีตลอด สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลขไม่เบิ่งว่ามันเข้ามันแม่นมันเด็ดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเลขคำนวณเองค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้อง รออาจารย์ใดสำนักใด เลขมันเข้าก็ว่ามันเข้าเลขมันหลุดก็ว่ามันหลุด งวดนี้เข้า สองโต เลขไทายรางวัลที่หนึ่งสามหาตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆท่านใดบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเพราะว่าลง ให้ไวค่ะพี่น้องค่ะเลขออกแล้วก็คำนวณลงให้เลย เพื่อนๆอาจสิว่าบ่เห็นเนาะค่ะให้ไวลืมไวจังซี่นะเนาะค่ะผู้ใดโชคดีนำก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะผู้ใดบ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ สิได้เห็นคลิปใหม่ๆของยายวันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ผู้บ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่แล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะมาแสดงความยินดีเฉยๆค่ะ